ตัวนี้มีไว้ทำอะไร แล้วก็หน้าที่ของมันคืออะไร วิธีการใส่ยากไหม ก็คลิปนี้จะมา อธิบายเพิ่มเติมนะครับ Modifyink สวัสดีครับนะครับ กับรีวิวสินค้า ในกลุ่มของเครื่อง DFT หรือว่า ดี ที เอฟ นะครับ นี้จะเป็นรีวิวตัวอุปกรณ์เสริมชนิดหนึ่งนะครับ ที่เรามีให้กับปรินเตอร์ทุกรุ่นของ Modifyink ที่เป็นเครื่องพิมพ์ DFT นะครับตัวเจ้า Spring Load นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นท่อนเหล็ก แล้วก็ข้างในก็จะมีสปริง หัวมันก็จะเป็นแกน หก มิล นะครับ เดิมทีปรินเตอร์ของ Modifyink ก็จะเป็น Body แอล หนึ่งพันแปดร้อย มีฝาหลัง ที่ใช้สำหรับใส่เป็นแผ่น นะครับ แบบนี้ Epson ก็จะทำมาแบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าใช้พิมพ์ฟิล์มเป็นแผ่นเนี่ย ลูกค้าก็แค่ดึงขึ้นมาก็พิมพ์ได้ปกติ นะครับ แต่ถ้าลูกค้าใช้เป็นงานพิมพ์แบบผ่านโลต้องการพิมพ์ยาว ลูกค้าบางท่านก็ใช้การย่อมันลงมา แล้วก็เอาโลไว้ด้านหลังนะครับ แต่ของ Modifyink เราทำตัว Spring Load มาให้ลูกค้าใช้งานง่ายขึ้น เพราะว่าตัวนี้เวลาอยู่โลด้านหลังเนี่ย มันก็จะมีแรงต้านโล โลบางรุ่นก็จะต่ำนะครับ หรือว่าฟิล์มมันอยู่ในโลน้อยมันก็จะต่ำ มันก็เกิด curve หรือว่าเกิดตัวยกสูงขึ้นมาในช่วงที่มันโดนฝาหลังนี้นะครับ วิธีง่ายๆในการใช้ Spring Load ในการประกอบก็คือใช้อะไรก็ได้ครับ ตรงนี้มันจะมีคล้ายๆเป็นพลาสติก ดันขึ้นมานะครับ แล้วก็กดขึ้น อันนี้ผมถ่ายเองมือเดียวนะฮะ อีกมือหนึ่งถอด ครับ แค่นี้ครับ ข้างในก็จะเป็นรูหกมิลอยู่แล้วนะครับ ของมัน ไม่ได้แปลงอะไรนะครับ เราจะถอดเปลี่ยนแล้วก็ใช้แบบเดิมได้โดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนตัว body ของเครื่องนะครับ ใช้กับ แอล หนึ่งพันแปดร้อย ได้ทุกตัวนะครับที่เป็น DFT นะครับ เราก็นำสปริงโหลดนำแกนข้างนี้ใส่เข้าไป ครับ แกนอีกข้างหนึ่งมันก็จะโหลดเข้าไป ครับแค่นี้เองครับสปริงโหลด ก็ ระดับของมันก็จะเป็น แนวเดียวกับตัวโลนะฮะ ด้านหลัง ตัวโลอยู่นี่นะฮะ แล้วก็มานี่นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ เวลาเครื่องพิมพ์ทำงานตัวสปริงโหลด ภายในจะมีลูกปืนอยู่แล้วนะครับ มันก็จะหมุนหมุนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมียางตัวนี้นะครับ ปรับเหมือนกับตัวนี้นะครับ ปรับขนาดของฟิล์ม ฟิล์มเล็ก ฟิล์ม สามสิบ ฟิล์ม สามสิบสอง ก็สามารถปรับได้ ตัวนี้ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมถามว่าจำเป็นมากไหม บางท่านอาจจะบอกว่ามันก็ไม่จำเป็นนะ อันเดิมก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้ามีไว้สำหรับงานพิมพ์โลมีดีกว่าไม่มีนะครับ ไม่ได้แปลงเครื่อง ไม่ได้ยุ่งยากในการใส่ เป็นอุปกรณ์เสริมเล็กๆน้อยๆที่ที่มีดีกว่าไม่มีนะครับ ก็อยู่ในชุดของปรินเตอร์ทุกตัวของ Modifyink อยู่แล้วนะครับ Modifyink รับประกันเครื่องพิมพ์ แล้วก็หัวพิมพ์ทั้งระบบ รวมทั้งอุปกรณ์เสริม หนึ่ง ปีนะครับ ทุกๆตัวของสินค้า Modifyink ก็จะมีรับประกันหมด รายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้เราก็เห็นปัญหาในการใช้งานจริงของลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ก็นำมาบอกเรา เราก็หาอุปกรณ์เสริมมาให้ลูกค้าคิดเราก็คิดตามนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนแปลงตัวอุปกรณ์ให้ลูกค้านะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมของลูกค้าทุกท่าน หรือว่าท่านที่สนใจเครื่องพิมพ์ DFT นะครับ Modifyink มี DFT อยู่ สาม รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น DFT Standard รุ่น Advanced และรุ่น Hyper นะฮะ ตัว Standard เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะของ Printer DFT ของ Modifyink นะครับ เป็นรุ่นราคาประหยัดตัวเริ่มต้นนะครับ ขอบคุณมากครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ Modifyink ทุกสาขาหรือว่า Line at at Modifyink นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ